สวัสดีครับผม โรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับวันนี้ก็ทำข้อเหวี่ยงให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็ยืดห้ามิลก้านไวร้อยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหมกประเก็นครับ อันนี้ยังไม่ได้ตั้งศูนย์ครับศูนย์ยังไม่นิ่งครับ เนี่ยครับ ยังแกว่งอยู่ครับ นะครับกระโดกกระเดกเลย ซ้ายไปทางขวาไปทาง นะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะตั้งข้อเหวี่ยงกันนะครับ ก็มาดูการตั้งข้อเหวี่ยงกันนะครับว่า ใช้เวลาประมาณ กี่นาทีครับนานเท่าไหร่นะครับ นานเท่าไหร่ก็จะรอครับลูกค้าบอก ตัวนี้สองวันเสร็จพร้อมเสิร์ฟนะ เนี่ยครับ อันนี้ยังไม่เน่งเห็นไหมเข็มยังแกว่ง แขวงเข็มแกว่งทั่วเลยนะครับ มันกระเด้งประมาณหกจุดผมเคาะประมาณสามที นะครับ นี่ก็อยู่ที่หกจุดเท่าเดิมนะครับแสดงว่าเคาะไม่ไปเลยครับข้อเหวี่ยงมันแน่นมากนะครับ อันนี้ยังไม่เชื่อมนะทำห่วงให้ตึงๆเลยนะครับ อ่า ก็ยังไม่ได้เช่นเคยนะครับ ห่วงมันแน่นครับ เพราะต้องนานนะครับกระดิกนิดเดียวนะครับ อ่า อันนี้ลดมาเหลือประมาณ ห้าจุดแล้วนะครับ อ่าเหลือประมาณสี่จุดแล้วนะครับ เนี่ยครับข้อเหวี่ยงแน่นก็ต้องทำใจหน่อยครับเพราะยากตั้งศูนย์ยากหน่อยครับ แต่ว่า ถ้าตรงแล้วมันนิ่งแน่นเนียนแน่นอนครับ ไม่ต้องแก้บ่อย ตอนนี้เหลือประมาณ ถ้าเรียกว่า เป็นจุดก็ เหลือประมาณ สองขีด เหลือประมาณสองขีดนะครับ เนี่ย เคาะแป๊บเดียวนะครับ อันนี้ดูข้างซ้ายบ้าง นะครับ อันนี้ก็ข้างซ้าย ข้างล้อแม่เหล็กนะครับ จุดหนึ่ง เคาะไม่ไปเลยจุดหนึ่งก็ประมาณสิบขีด นะครับประมาณสิบขีด เหลือประมาณแปดขีด อันนี้เหลือประมาณหกขีด หกขีดแล้วครับ อันนี้เหลือสามขีดแล้ว เหลือสามขีด นะครับ อ่าประมาณสามขีด ยังไม่ได้ใส่ลูกปืนข้างข้อนะครับเดี๋ยวใส่ลูกปืนข้างข้อแล้วก็ มาเช็คอีกหน่อยหนึ่งมันก็จะเหลือขีดสองขีดใช้ได้ นะครับ อันนี้ก็ ขายเหลือฝั่งละสองสามขีดนะครับ ใส่ลูกปืนข้างข้อเคาะอีกทีหนึ่ง นะครับก็จะตรงเป๊ะเลยนะครับ งานข้อเหวี่ยงนะครับ อ่า ทีนี้ใช้พิเนียมเคาะเก็บนะครับ เคาะเก็บเบาๆนะครับมันจะไปนิดเดียวแหละมันจะเป็นขีดเลยนะครับ เนี่ยเหลือสามขีด นะครับ เหลือสามขีด แต่ทีนี้เราใส่ลูกปืนข้างข้อนะครับ อ่า เหลือประมาณสามขีดนะครับ ทีนี้เราใส่ลูกปืนข้างข้อ แล้วก็มาตั้งครับผม ก็ตั้งไม่เกินสิบนาทีหรอกถ้าข้อเหวี่ยงมันเอานะ เนี่ย ถ้าข้อเหวี่ยงมันตรงอ่ะนะครับ แต่ถ้าข้อเหวี่ยงมันไม่ตรงมันไม่เอาเลยอ่ะต้องยืดใหม่นะครับ ถ้าว่าหมุนไปทีสองช่องเนี้ยตั้งไม่ได้ครับเนี่ยประมาณเหลือสองขีดสามขีดนะครับ เนี่ย อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวในนี่ไม่กระดิกเลยอ่ะตัวในอ่ะนะครับ ตัวนอกนี่แค่ถูกนิดเดียวครับกระดิกไปเยอะแล้วนะครับยังไม่ได้หมุนเลยเห็นไหม ครับผมค่ามันค่อนข้างจะเสถียรเลยอ่ะ ค่อนข้างดีอ่ะนะครับ มองด้วยตาเปล่านี่นะครับ มองด้วยตาเปล่าแบบไม่ใช้เกนะดูไม่รู้เลยอ่ะ มันนิ่งจัดเลยอ่ะนะครับต้องใช้เกจับกันเลยอ่ะ นะครับเนี่ยครับมองด้วยตาเปล่าไม่ดูเกนี่โคตรนิ่งเลยนะครับ อ่า ก็เขาเหวี่ยงซิ่งครับห่วงแน่นนิ่งเนียนสนใจส่งมาทำได้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ